วันนี้เรามาทริปผามออีแดงนะครับผมกับพี่โกนิวนะครับผมนะพี่ซิ่งน่าจะอยู่ปั๊มนะครับผมน่าจะเอารถขึ้นก่อนเพราะว่าตอนนี้ เราโดนตำรวจไล่นะทุกคนนะ
เมื่อกี้เราได้ทำการแสลกล้มไปตกหลุมนะทุกคนนะก็คือแบบว่าเรียบร้อยนะทุกคนก็เลยเอาแบบรถมาใส่ไว้นะทุกคนนะ
นั่นนี่คือรถเรานะ ก็พอขูดอะไรนิดหน่อยเองนะ ก็คงยังไม่ได้ขึ้นหรอก ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับผมก็คือวันนี้เรามาทริปผามออีแดงนะครับผมกับพี่โกนิวนะครับผมนะแต่ว่า โกนิวน่าจะไปตอนตี 5นะครับผมเพราะว่าเรามากับทีมซิ่งพวกโอมซิ่งอะไรผมแต่ว่าทีมซิ่งน่าจะอยู่ปั๊มนะครับผมน่าจะเอารถขึ้นก่อนเพราะว่าตอนนี้ เราโดนตำรวจไล่นะทุกคนนะ ก็เลยแบบว่าเอารถขึ้นก่อนเดี๋ยวเราจะรอเขาขี่ตามหลังมาอีกทีเดียวนะทุกคน แต่ว่าน่าจะได้ขึ้นอยู่มั้งครับ เราทำไม มันตกแบบที่เที่ยงนั่นแหละ แค่ ถ้า แต่ว่าเราต้องดูก่อนว่าทีมจะมาหรือยังนะไม่แน่ก็ขี่รถกลับไปดูก็ได้นะทุกคนนะ เดี๋ยวแป๊บนึงไม่ได้นะ เพราะถ้าวนกลับไปตอนนี้แบบตำรวจเขามาทุกคนโอ้โหไม่ใช่ เขาบอกว่าถ้าขี่ไปผาหมออีแดงนะทุกคนนะ ให้ขี่ไปก่อนเลยไม่ต้องมาจอดตรงนี้นะทุกคนนะเพราะว่ารถของท่านไม่สวมแผ่นป้ายทะเบียนนะมันผิดกฎหมายด้วย โอเคเดี๋ยวตัดไปเจอกันตอนไหนสักที่หนึ่งทุกคนเดี๋ยวเจอกันทุกคนไปแล้ว โอเคเจอพี่โอมแล้วทุกคนยังไม่ได้นั่น เอามันทำวงเวียนใหม่ ทีล่ะ โอเค ทีน่าจะยกรถขึ้นไปแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเรา ไปผาหมอก่อน ว่า เอา พี่มาทันพี่มาก่อนบอก ไอ้ผาหมอมันขี่ขึ้นไปเลยได้อยู่ พี่ขี่ไปเอาผมก่อน ไม่ใช่ไม่มาแล้วเหรอโอเคตอนนี้ชุลมุนมากทุกคนเดี๋ยวไปเจอกัน
ก็โอเคครับทุกคนเมื่อกี้เราได้ทำการแสลกล้มไปตกหลุมนะทุกคนนะก็คือแบบว่าเรียบร้อยนะทุกคนก็เลยเอาแบบรถมาใส่ไว้นะทุกคนนะ เราเอารถมาใส่ไว้นะทุกคนใส่บนรถหลังกระบะเดี๋ยวเราจะขึ้นผามอนะทุกคนนะเจอกันผามอตอนนี้เจ็บมากเลยเฮียไม่ไหวจริงๆโอเคจุกุนแปรวจุกรู ก็โอเคครับตอนนี้เราได้ทำการรออยู่ ตรงไหนวะ ตรงเกือบถึงผามอ2 โลนะผม ฮะ
ถ่ายไปเอาถิ่มไม่ซื้อบ่มีหยัง
อันนี้คือรถเรานะ ก็ขูดอะไรนิดหน่อยนึงนะ ก็คงยังไม่ได้ขึ้นหรอก <laughs> ขึ้นไม่ได้ สนุกไหมครับ
หวนอยู่
ยังมอง ตอนนี้เรารอพี่แชมเปี้ยนนะครับผมตอบแชทอยู่นะครับว่าเขาจะไปไหนนะครับผม ก็เดี๋ยวเจอกัน EP หน้านะครับ EP นี้ไปก่อน
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left.